วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรวิทยาลัยเสนาธิการทหารวิทยาลัยการทัพบกวิทยาลัยการทัพเรือวิทยาลัยการทัพอากาศโรงเรียนเสนาธิการทหารบกโรงเรียนเสนาธิการทหารเรือและโรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรวุฒิบัตรประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะรวม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง คน สถาบันการศึกษาทางการทหารชั้นสูงเป็นสถาบันการศึกษาหลักของกองทัพบกที่มีความมุ่งหมายให้นักศึกษาได้เพิ่มพูนความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในวิทยาการสาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติเพื่อให้สามารถประเมินและกำหนดยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์ทหารอำนวยการปฏิบัติการร่วมและสามารถปฏิบัติหน้าที่นายทหารฝ่ายเสนาธิการของกองทัพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่า
ปัจจุบัน วิทยาการและสถานการณ์ต่างๆมีความเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าไป อย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับ ศัพท์วิทยาการเกี่ยวกับการรักษาความมั่นคง และสถานการณ์ที่สัมพันธ์เกี่ยวข้อง ก็เป็นสิ่งที่ผู้บริหารระดับสูงของหน่วยต่างๆ ทั้ง ทหารและพลเรือน ควรจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจ และติดตามให้เท่ากันอยู่เสมอ ข้าพเจ้าจึงขอแสดงความชื่นชมกับ ทุกท่าน ที่ได้ มาเข้ารับการศึกษาอบรมเป็นพิเศษในหลักสูตรต่างๆนี้ และหวังว่าท่านจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการปฏิบัติงาน ให้ประสานส่งเสริมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเสริมสร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ชาติบ้านเมืองของเราสืบไป
วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิครั้งที่ สองทับสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแผนการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำคัญอาทิ การนำผลงานวิจัยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ สามมิติแบบเคลื่อนย้ายได้หรือโมบิสแกน ซึ่งพัฒนาและสร้างขึ้นในประเทศไทย ไปใช้ช่วยวางแผนการผ่าตัดคนไข้ปากแหว่งเพดานโหว่ นำระบบผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์และระบบสื่อสารอินเทอร์เน็ตไปใช้ประโยชน์ด้านการเรียนการสอน การพัฒนาคุณภาพชีวิต อนุรักษ์วัฒนธรรม และความหลากหลายทางชีวภาพในโรงเรียนตชด.ในถิ่นทุรกันดารบริเวณพื้นที่ชายขอบ จัดหาน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตรสะอาดปราศจากมลพิษให้แก่โรงเรียนตชด.บ้านเทพภูเงิน อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี และชุมชนใกล้เคียงที่มีปัญหาแหล่งน้ำดิบปนเปื้อนสารเคมีกำจัดศัตรูพืช ช่วยเหลือคนพิการให้ดำรงชีวิตได้อย่างอิสระ พัฒนาเยาวชนในชนบทเรือนจำสถานพินิจให้มีทักษะด้านคอมพิวเตอร์และ coding นำไปใช้ศึกษาต่อประกอบอาชีพได้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการและกิจกรรมของมูลนิธิรวมกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ พระราชทานรางวัลเชิดชูเกียรติตุงทองคำแก่ผู้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาการศึกษาด้านพยาบาลศาสตร์และสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมาอย่างต่อเนื่อง และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รวม สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตทั้งหลายต่างก็สำเร็จการศึกษาสมกับที่ได้ตั้งใจภาคเพียรมาโดยตลอดแล้ว ต่อไปก็ถึงวาระที่จะต้องออกไปทำงานและดำเนินชีวิตในสังคมร่วมกับผู้อื่น การที่จะดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้สำเร็จผลที่ดีที่เจริญได้นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยความคิดที่ดีที่ถูกต้องเป็นพื้นฐาน ในเรื่องนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานพระบรมราโชวาทไว้ความว่า ความคิดนั้นสำคัญมากถือได้ว่าเป็นแม่บทใหญ่ของคำพูดและการกระทำทั้งปวงกล่าวคือถ้าคนเราคิดดีคิดถูกต้องทำตามหลักวิชาและคุณธรรมคำพูดและการกระทำก็เป็นไปในทางที่ดีที่เจริญแต่ถ้าคิดไม่ดีไม่ถูกต้องคำพูดและการกระทำก็อาจก่อให้เกิดความเสื่อมเสียหายทั้งแก่ตัวเองและส่วนรวมได้ ด้วยเหตุนี้ก่อนที่บุคคลจะพูดจะทำสิ่งใดจำเป็นต้องหยุดคิดเสียก่อนว่ากิจที่จะทำคำที่จะพูดนั้นผิดหรือถูกเป็นคุณประโยชน์หรือเป็นโทษเสียหายเป็นสิ่งที่ควรพูดควรกระทำหรือควรงดเว้นเมื่อคิดพิจารณาได้ดังนี้ก็จะสามารถยับยั้งคำพูดที่ไม่สมควรหยุดยั้งการกระทำที่ไม่ถูกต้องพูดและทำแต่สิ่งที่จะสำฤทธิ์ผลเป็นคุณเป็นประโยชน์และเป็นความเจริญ จึงขอให้บัณฑิตทุกคนน้อมนำพระบรมราโชวาทได้เชิญที่ได้เชิญมานี้ไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานสืบไป เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีทรงพระดำเนินไปมณฑลพิธีลานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ทรงเททองหล่อพระรูปสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกประทับคู่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสร้างด้วยวัสดุโลหะผสมทองเหลืองขนาดสองเท่าของพระองค์จริงเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีผู้ทรงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของบุคลากรทางการแพทย์และผู้มารับบริการที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ตลอดจนสืบสานพระราชปณิธานด้านการแพทย์และการสาธารณสุขให้มีความเจริญก้าวหน้าและทัดเทียมนานาประเทศ พระรูปนี้จะประดิษฐานบริเวณด้านหน้าอาคารโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารวันชัยสิริชนะมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงทอดพระเนตรนิทรรศการดิจิทัลรวมศาสตร์ศิลป์รับมือภัยพิบัติสู่ชุมชนยั่งยืน นำเสนอแนวทางการจัดการภัยพิบัติจากอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในจังหวัดเชียงรายผ่านเทคโนโลยีทันสมัยประกอบด้วย Motion Graphic เว็บแอปพลิเคชันและเทคโนโลยีเสมือนจริงหรือ วี อาร์ อาทิ สาธิตเว็บแอปพลิเคชัน disaster dot m f u dot a c dot t h ที่พัฒนาขึ้นเพื่อรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลภัยพิบัติโดยเฉพาะอุทกภัย โดยเก็บข้อมูลภาพและข้อความจากภาคีเครือข่ายนำมาประมวลผลเป็นแผนที่อุทกภัยตามเวลาจริงโดยแสดงข้อมูลพื้นที่พักพิงและเส้นทางที่ไม่สามารถสัญจรได้ซึ่งมีผู้ใช้งานหลายหมื่นคนในช่วงเกิดเหตุอุทกภัย การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการจัดเก็บข้อมูลโบราณสถานด้วย วี อาร์ เชียงแสน โครงการอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงแสนด้วยเทคโนโลยีเสมือนจริง สำรวจและเก็บข้อมูลโบราณสถานสำคัญในเขตเมืองเชียงแสนกว่า สามสิบ วัด ใช้เทคโนโลยีการสแกนวัตถุสามมิติความละเอียดสูง และได้รับผลตอบรับที่ดีจากผู้ใช้งานกว่า ห้าร้อย คน การนำเสนอแนวทางบริหารจัดการเพื่อรับมือภัยพิบัติ แบ่งเป็น สาม ด้านหลักได้แก่ ด้านป้องกันภัยพิบัติ ที่เน้นพัฒนาระบบสารสนเทศ การจัดทำคู่มือ การเตรียมความพร้อม การบริหารจัดการความเสี่ยง และการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินด้วยการบรรเทาสาธารณภัย ที่ให้ความสำคัญกับการจัดตั้งศูนย์อำนวยการ และประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในภาวะฉุกเฉิน การดูแลด้านสุขภาพ การเปิดศูนย์พักพิง บูรณาการความช่วยเหลือและฟื้นฟูหลังภัยพิบัติ ที่ครอบคลุมทั้งในมิติสุขภาวะ สังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ นักศึกษาจากวงดนตรีประจำมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงหรือ เอฟ เอ็ม เอฟ ยู Band ร่วมกันขับร้องเพลงนารีรัตนา ถวายแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชาคณะที่ได้รับพระราชทานเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์ ณ พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เขตพระนคร ในการนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระเถระที่ดำรงในสมณคุณ มีอุปการะยิ่งแก่การพระศาสนาให้สูงขึ้นจำนวน แปด รูป เพื่อเป็นกำลังในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ พระศรีวชิรวาที ฉัตรชัยสุฉัตตชโย เป็นพระราชาคณะชั้นราช ที่พระราชวชิรยานเมธี ตรีปิฎกบัณฑิต ยติคณิตสอน บวรสังฆารามคามวาสี สถิตณวัดบวรนิเวศวิหาร ปัจจุบันพระราชวชิรยานเมธีเป็นรองอธิการบดีด้านวิชาการและพัฒนาคุณภาพ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระศรีวิญญาภรณ์สายรุ้งอินทาวุโธ เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชวินัยวชิระเมธี ตรีปิฎกวราลงกรณ์ ยติคณิตสอน บวรสังฆารามคามวาสี สถิตณวัดอาวุธวิกาสิตาราม ปัจจุบันพระราชวินัยวชิระเมธีเป็นรองอธิการบดีด้านกิจการคณะสงฆ์ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระสุทธิสารเมธีชัยยันจัตตาลโยเป็นพระราชคณะชั้นราชที่พระราชสุทธิวชิระเมธีตรีปิฎกคุณาภรณ์ยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดบูรณสิริมาตยาราม ปัจจุบันพระราชสุทธิวชิระเมธีเป็นคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระครูประหลัดสุวัฒนสัจคุณธีรวิทย์ฉันทวิชโชเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระวัฒนวชิระเมธีสถิตณวัดราชาธิวาส ปัจจุบันพระวัฒนวชิระเมธีเป็นรองอธิการบดีด้านสื่อสารองค์กรและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระครูสุตตาภิรมเตชินอินทเตโชเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระชินวงศวชิระเวทีสถิตณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ปัจจุบันพระชินวงศวชิระเวทีเป็นรองอธิการบดีด้านแผนพัฒนาและพันธกิจสากล มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระครูสุนทรมหาเจติยานุรักษ์จิตติชัยจิตติชโยเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระสุนทรวชิระเมธีสถิตณวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันพระสุนทรวชิระเมธีเป็นรองอธิการบดีวิทยาเขตล้านนามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระครูธรรมาภิสมัยสมัยผาสุโกเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระพุทธิวชิระเมธีสถิตณวัดศรีจันทร์จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันพระพุทธิวชิระเมธีเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการอีสานรักษาการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยศาสนศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกาฬสินธุ์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยและพระครูวินัยทรเจริญทันตจิตโตเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระอุดมวชิระเมธีสถิตณวัดนครอินทร์จังหวัดนนทบุรีปัจจุบันพระอุดมวชิระเมธีเป็นคณบดีคณะศาสนาและปรัชญามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกร้าสิ่งของเยี่ยมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายหมู่เอกสุริยานีซีบะตำแหน่งลูกแถวกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอกระเพาะที่สิบสองซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายติดตั้งระเบิดท้ายรถยนต์ซึ่งมีนายหมู่เอกสุริยานีเป็นผู้ขับรถยนต์คันดังกล่าว เหตุเกิดบริเวณสามแยกบ้านเจาะกระเพาะหมู่ที่สองตำบลการุบีอำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พระมหากรุณาที่นายหมู่เอกสุริยานีซีบะได้รับพระราชทานในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ วันนี้ที่โรงเรียนบ้านกุดโจด ตำบลสวัสดิ์ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ให้บริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขแก่ประชาชนในพื้นที่ ด้วยทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยและความเป็นอยู่ของราษฎร โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ยากไร้ ให้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาที่ได้มาตรฐานอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง มีนายชาญชัยสอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในพิธีเปิด และมอบกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านพระราชทานแก่ประชาชน และมอบกระเป๋านักเรียนพระราชทาน แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านกุดโจด นอกจากนี้ยังได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านและมอบกระเป๋ายาพระราชทานแก่ผู้ป่วยติดเตียง ชาวจังหวัดยโสธรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้